สวัสดีครับ ก็พอดีอาจารย์ ตรวจ ตัวเล่มเนาะตัวตัวเล่มโครงการนะครับ ก็เป็นการเขียนครั้งครั้งแรกของพวกเรานะ อาจารย์ก็เลยอยากจะมาแนะนำการเขียนตัวบทนำก่อนนะครับ เพราะว่า บางคนไม่รู้ว่าควรที่จะเขียนขั้นตอน step ยังไงนะครับ อาจารย์ก็จะมาแนะนำนะเรื่องการเขียนบทนำโครงการนะครับ การเขียนบทนำโครงการอ่ะ มาเริ่มเลยนะ เดี๋ยวอาจารย์จะมีตัวอย่างให้ดูนะ เฉพาะตัวบทนำก่อนนะครับ คือไอ้ตัวบทนำเนี่ย ถ้าเราไม่รู้จะเขียน step ยังไงให้เรียงตามนี้เลยนะ ที่อาจารย์ทำให้นะบทนำควรประกอบด้วยอะไรบ้างเรียงตาม step แบบนี้นะครับ คือหนึ่งนะครับสอง สามและสี่นะ อันดับแรกเลยเวลาเราเขียนบทนำ ในช่วงแรกเนี่ยเราจะเขียนเรื่อง paragraph แรกเนาะเราจะพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ความสำคัญแล้วก็การส่งผลกระทบต่ออะไรนะครับ ปัญหากระทบยังไงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ขยะพลาสติกมีปัญหานะ เราก็อธิบายไปนะ จะส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมยังไง ต่อมนุษย์ยังไง สุขภาพเงินทอง หรือการสูญเสียอะไรต่างๆ ยังไงนะครับ แล้วก็ควรที่จะหาตัวเลขข้อมูลนะครับ ให้มันเป็นตัวเลขที่มันเชิงประจักษ์ขึ้นมานะครับ เป็นตัวเลขเป็นสถิติต่างๆ ว่ามันกระทบแล้วมันเกิดอะไรยังไง เกิดการสูญเสียเม็ดเงินเท่าไหร่ เกิดคาร์บอนไดออกไซด์มากน้อยแค่ไหน หรือมี การเสียเงินไปเท่าไหร่ เสียค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ และก็ ใส่อ้างอิงเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือในส่วนแรก ตอนนี้เราเหมือน paragraph แรกเนี่ย ตรงเนี้ยนะ paragraph แรกที่เราเห็นตรงที่เราเขียนขึ้นมาเนี่ย เราเหมือนเราบิ้ว คนอ่านนะครับ เราบิ้วให้คนอ่านรู้สึกว่า เฮ้ย เรื่องเนี้ย มันมีปัญหานะ มันน่าจะต้องมีอาการเราเรื่องที่เรากำลังทำเนี่ย มันน่าจะแก้ไขอะไรให้ ให้กับสังคมหรือให้แก่สิ่งแวดล้อมหรือ อะไรได้นะครับอ่ะพอเกิดปัญหาเกิดขึ้น ต่อมาก็คือการแก้ปัญหาเนาะ การแก้ปัญหา step แรกก็คือ เราจะเล่าในองค์รวมกว้างๆก่อนนะอ่าอันนี้คือ มา step ที่สอง paragraph ที่สองนะครับ คือเราจะ เขียนเล่าในภาพรวมโดยกว้างๆ มีใครนักวิจัยหรือมีใครเคยทำโครงการลักษณะนี้มาก่อน แล้วแก้ปัญหาอะไรมันเกิดขึ้นมานะครับ เป็นงานวิจัยของนายอะไรเป็น บุคคลแล้วก็คณะอะไร อย่างเช่นนะครับ การนำพลาสติกมาผสมผลิตเพื่อเป็นการลดขยะ แล้วเขาก็มีแนวโน้มผลออกมาว่ามันเป็นยังไง โดยภาพกว้างๆนะครับ หรืออย่างเช่นถ้าอาจารย์พูดถึง เราจะ ผลิตอิฐมวลเบาขึ้นมา เราก็ต้องมาเล่าคร่าวๆว่ามีใครเคยทำอิฐมวลเบาในลักษณะ แบบ โดยทั่วไปเนี่ยมันจะแก้ปัญหาอะไรนะครับ เป็นภาพใหญ่ภาพกว้าง หลังจากนั้นก็จะมา step ที่สอง step ที่สามนะครับ ไอ้สองกับสามเนี่ย สองกับสามเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ มันอาจจะอยู่เป็น paragraph เดียวกัน หรือแยก paragraph กันก็ก็ได้นะครับ แต่ แล้วแต่ความเหมาะสมของความยาวนะครับ ทีเนี้ยพอมาขั้นที่สามนะครับ ให้เราเจาะลึกลงไปมากขึ้นนะครับว่าเฮ้ย สมมุติว่าเราจะทำงานที่มันเกี่ยวกับพลาสติกประเภท โพลีเอสเตอรีนนะครับ อย่างเงี้ย หรือโพลีสไตรีนอย่างเงี้ย เราก็เจาะลึกไปเลยว่ามีใครทำงานเกี่ยวกับลักษณะเป็นพลาสติก เมื่อเมื่อ paragraph ก่อนนี้นะครับ เมื่อ paragraph ก่อนหน้านี้ข้างบนอ่ะ เราไปพูดว่ามีใครเคยใช้พลาสติกอะไรก็ไม่รู้ หลาย ๆ อย่างนะครับ เป็นพลาสติก แต่ตอนนี้เราเจาะลงมาให้มันใกล้งานเรามากขึ้น นั่นคือ paragraph ที่สาม มันจะใกล้งานของเรามากขึ้นนะครับ วัสดุมันจะใกล้เคียงกันมากขึ้นนะครับ แต่มันจะไม่ซ้ำกันนะครับ จะไม่ซ้ำกัน โดยเฉพาะของเออนักศึกษาปโทกับปเอกเนี่ย มันจะไม่ซ้ำกันนะครับ มันจะไม่ไปซ้ำกันทำเหมือนกันกับเขา เราจะไม่ได้ทำอย่างนั้น เราจะพัฒนาต่อยอดของเขาหรือทำให้มันเกิดสิ่งใหม่นะ แต่ถ้าเป็นปตรีเราเรียนรู้เพื่อทำกระบวนการ แต่ถ้าเกิดเราได้สิ่งใหม่ก็จะดีมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้น step ที่สามที่อาจารย์บอกเนี่ยก็คืออยู่ในช่วงของการเขาเรียกว่ารีวิวหรือ literature งานของคนอื่นที่มันใกล้เคียงกับของเรามากขึ้นนะครับ ใกล้เคียงแล้วก็มาเล่าว่าเฮ้ย เพื่อให้เขาเห็นว่า ใน step ต่อไปมันจะเริ่มเป็นงานของเราแล้วเนี่ย ให้คนอ่านเนี่ยสามารถความรู้สึกของเขารู้สึกว่าเออ เออ มันมีความเป็นไปได้นะ ที่จะทำโครงการนี้ได้ทำโครงการนี้สำเร็จนะครับ แบบนั้นนะครับ ต่อมานะครับ พอในช่วงสุดท้ายนะครับ ก็ให้เราอธิบายว่า จากปัญหาทั้งหมดที่กล่าวขึ้นมา แล้วก็สิ่งที่มีคนทำมาก่อนหน้านี้เราจึงมีแนวคิดนะครับว่าจะดำเนินการทำโครงการนี้อย่างไรนะครับ เพื่อให้มันเกิดสิ่งใหม่ เพื่อให้มันช่วยแก้ปัญหาต่างๆได้ หรือเพื่อที่จะศึกษา คุณสมบัติอะไรต่างๆของมันที่มันจะเกิดขึ้น เพื่อที่มันจะเกิดประโยชน์อะไรต่อไปนะครับ เราก็จะมาพูดถึงว่าเฮ้ยมันมีวัตถุประสงค์อะไร ใช้วัสดุอะไรนะครับ มีตัวแปรอะไรที่เราสนใจ เราจะ vary หรือแปรเปลี่ยนตัวแปรอะไร เพื่อให้มันได้ผลการทดสอบอะไรบ้าง แล้วก็สุดท้ายก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อให้ มัน สอดคล้องกับ มาตรฐานอะไรอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วผลิตสมมติว่าผลิตวัสดุ อิฐออกมาต้องอิฐต้องได้มอก หมายเลขอะไรนะครับ อยู่ในเกณฑ์อะไรแบบนี้นะครับ หรือไปเปรียบเทียบมันต้องได้กำลังมากกว่าเท่าไหร่นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ก็คือทั้งหมดของการเขียนบทนำนะครับ ก็เป็นแนวทางนะให้เรานะครับ พยายามเล่าเรื่องทั้งสี่ส่วนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้มันเชื่อมโยงให้มันต่อเนื่องกันนะครับ ไม่ใช่ยกมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นมาประกอบกัน หรือก๊อปมาจาก บทความใดบทความหนึ่งให้มันต่อกัน ก๊อปมาได้นะ หมายถึงว่าเอาความคิดเอาทฤษฎีของเขามาเนี่ย เอามาแล้วเรามาเรียบเรียงเป็น เป็นเนื้อหาเป็นสำนวนที่เราจะเขียนแล้วสิ่งที่เราอยากจะบรรยายออกไปของเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการนี้ไม่ได้ยากอะไร แต่ตอนนี้เราอาจจะยังไม่รู้ว่าขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่เราควรที่จะเขียนมันทำยังไง แต่อย่างที่บอกนะครับ การเขียน เนื้อหาอะไรออกมาก็ตามมันไม่มีหลักตายตัวนะ มันไม่มีหลักตายตัว บางทีเราอาจสลับ ส่วนสุดท้ายขึ้นไปก่อนก็ได้นะครับ เหมือนเอาเล่าหนังเล่าหนังตอนจบก่อน เฮ้ย ว่าการทดลองนี้เราจะทำอะไร แต่เราต้องเล่าแบบมีความเชื่อมโยงกันนะครับ มีความเชื่อมโยงกัน ลักษณะของการเขียนออกมามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ โอเค อาจารย์จะทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะมาแนะนำวิธีการเขียน กระบวนการในการทดลอง methodology นะครับ หรือ method ต่างๆนะครับ แล้วก็หรืออาจจะเป็นบทของการเขียนทฤษฎีกับการเขียน เขาเรียกว่า วรรณกรรมวิจารณ์ก็คือการการรีวิวงานของคนอื่น งานวิจัยที่เราเคยไปค้นมาหรือโครงการที่เราไปค้นมาที่มันสอดคล้องกับงาน แล้วมันจะช่วยสนับสนุนของงานของเรา อาจารย์จะมาเล่าต่อไปนะครับ คราวนี้เราเรามาเขียนบทนำให้ได้ก่อนนะครับ โอเค